สวัสดีครับ วันนี้มีพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ พิมพ์ ชัดลึก องค์นั้นหนาเลยนะครับ หลังเป็นแบบ รอยปาด ด้านข้างครับ ซอกแขนลึก ซุ้มข้างบนนะครับ กระหนกม้วน ชัดเจนนะครับ ไม่รู้กุไหน ด้านหลัง นี่ด้านหลัง ด้านฐานนะครับ โอเคครับ